Auto Speed Society ช่องรีวิวรถยนต์และมอเตอร์ไซค์ที่ดีที่สุดสำหรับคนรักความเร็วและเทคโนโลยีใหม่ๆ วันนี้เราจะพาทุกคนมาพบกับการรีวิวสุดพิเศษของ Honda ADV 160 รุ่นปี 2026 ที่กำลังเป็นกระแสในวงการรถสกูตเตอร์ทั่วโลก Honda ADV 160 ได้รับการปรับปรุงใหม่ทั้งดีไซน์ เทคโนโลยีและสมรรถนะที่เหนือชั้นกว่าเดิมทำให้กลายเป็นสกูตเตอร์แอดเวนเจอร์ที่ตอบโจทย์ทั้งการขับขี่ในเมืองและการผจญภัยทางไกล ตัวรถถูกออกแบบมาให้มีรูปลักษณ์สปอร์ตล้ำสมัย โดดเด่นด้วยไฟหน้า LED ดีไซน์เฉียบคมพร้อมระบบ DRL ที่ให้ความสว่างชัดเจนทั้งกลางวันและกลางคืน ไฟท้ายดีไซน์ใหม่เพิ่มความโฉบเฉี่ยวและดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้น บอดี้ถูกพัฒนาให้มีน้ำหนักเบาขึ้นแต่ยังคงความแข็งแรงด้วยโครงสร้างเฟรมที่ทนทานและสมดุลดีเยี่ยม สำหรับเครื่องยนต์ Honda ADV 160 ปี 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ ESP บวกขนาด 160 cc 4 วาล์วระบายความร้อนด้วยน้ำระบบหัวฉีด PGM-FI ให้กำลังสูงสุดที่ 16.5 แรงม้าทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ V-Matic ที่ให้การเร่งแซงนุ่มนวลและตอบสนองได้อย่างทันใจ อัตราเร่งดีขึ้นจากรุ่นก่อนอย่างชัดเจน และยังคงความประหยัดน้ำมันด้วยเทคโนโลยีการเผาไหม้ที่ถูกพัฒนาใหม่ รองรับการใช้งานทั้งในเมืองและทางไกลได้อย่างลงตัว ช่วงล่างได้รับการปรับจูนใหม่ให้มีประสิทธิภาพสูงขึ้น ด้านหน้าใช้โช้คหัวกลับ upside down ขนาดใหญ่แบบเดียวกับรถบิ๊กไบค์ ส่วนด้านหลังเป็นโช้คคู่ปรับระดับได้ เพิ่มความมั่นใจในทุกการเข้าโค้งและขับขี่ในสภาพถนนขรุขระ ล้อขนาด 14 นิ้วด้านหน้าและ 13 นิ้วด้านหลังมาพร้อมยางแบบ Dual Purpose ให้การยึดเกาะถนนที่ดีเยี่ยมทั้งบนถนนปกติและเส้นทางวิบาก นอกจากนี้ยังมาพร้อมระบบเบรก ABS แบบดิสเบรกทั้งหน้าและหลังทำให้ควบคุมรถได้อย่างมั่นใจในทุกสภาพถนน ด้านเทคโนโลยี Honda ADV 160 ปี 2026 อัดแน่นด้วยฟีเจอร์ล้ำสมัยหน้าจอเรือนไมล์ Full Digital TFT Display ดีไซน์ใหม่ให้ข้อมูลครบถ้วนทั้งความเร็ว ระยะทางระดับน้ำมันอุณหภูมิและโหมดการขับขี่ระบบ Honda Smart Key เวอร์ชันล่าสุดมาพร้อมฟังก์ชัน Immobilizer และระบบกันขโมยที่มีประสิทธิภาพสูงขึ้น มีช่องเสียบชาร์จ USB Type C สำหรับชาร์จสมาร์ทโฟนและอุปกรณ์พกพา รวมถึงระบบ Idling Stop ที่ช่วยประหยัดน้ำมันและลดการปล่อยมลพิษ Honda ADV 160 ปี 2026 ยังโดดเด่นด้วยการออกแบบเบาะนั่งที่สบายและกว้างขวาง รองรับการเดินทางไกลได้อย่างเต็มที่ ความสูงเบาะ 780 มิลลิเมตร เหมาะสำหรับผู้ขับขี่หลายสไตล์ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง พื้นที่เก็บของใต้เบาะขนาดใหญ่ความจุ 30 ลิตรสามารถใส่หมวกกันน็อกเต็มใบได้สบาย พร้อมกับช่องเก็บของด้านหน้าเพิ่มความสะดวกในการพกพาของใช้จำเป็น ด้านดีไซน์ภายนอก Honda ADV 160 ปี 2026 มาในโทนสีใหม่ที่ดูพรีเมียมและทันสมัยมากยิ่งขึ้น ตัวรถมีการเล่นสีแบบ two-tone ที่ให้ความรู้สึกสปอร์ตและหรูหราในเวลาเดียวกัน ชุดแฟริงถูกออกแบบให้มีคาแรคเตอร์ที่ดุดันมากขึ้น ขณะที่บังลมหน้าสามารถปรับระดับได้ตามความต้องการ เพิ่มความสะดวกสบายในการขับขี่ทางไกล ระบบความปลอดภัยได้รับการอัปเกรดด้วยระบบควบคุมการทรงตัว HSTC หรือ Honda Selectable Torque Control ที่ช่วยป้องกันล้อหมุนฟรีขณะขับบนพื้นถนนลื่นหรือในสภาพฝนตก ทำให้ผู้ขับขี่ควบคุมรถได้ง่ายและมั่นใจมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบเบรกฉุกเฉิน ESS ที่จะทำงานอัตโนมัติเมื่อมีการเบรกกระทันหัน โดยไฟฉุกเฉินจะกระพริบเตือนรถคันหลัง เพิ่มความปลอดภัยในการเดินทาง Honda ADV 160 ปี 2026 ยังใส่ใจในเรื่องความประหยัดน้ำมัน ด้วยอัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยเพียง 43 กิโลเมตรต่อลิตรทำให้เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการมอเตอร์ไซค์ที่ขับสนุกและคุ้มค่าในระยะยาว ถังน้ำมันขนาด 8 ลิตรช่วยให้ขับขี่ได้ไกลโดยไม่ต้องเติมบ่อย เหมาะสำหรับทั้งการขับในเมืองและทริปเดินทางไกลสุดมัน สำหรับใครที่ชื่นชอบการผจญภัย Honda ADV 160 ปี 2026 ได้รับการพัฒนาให้พร้อมลุยมากขึ้น ด้วยโครงสร้างแข็งแรงล้อใหญ่ยางดอกลึกและช่วงล่างที่ออกแบบมาเพื่อรองรับทุกสภาพถนน ระบบกันสะเทือนที่เหนือชั้นช่วยให้คุณมั่นใจในทุกเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นทางเรียบทางฝุ่นหรือเส้นทางออฟโรดเบาๆทำให้การเดินทางเต็มไปด้วยความสนุกและอิสระ Honda ADV 160 รุ่นใหม่นี้ยังเน้นความสะดวกสบายของผู้ขับขี่ด้วยการออกแบบแฮนด์บาร์ที่ให้ท่านั่งสบาย ลดความเมื่อยล้าในการขับขี่ระยะทางไกล ระบบไฟส่องสว่างเลดรอบคันช่วยให้มองเห็นชัดเจนในทุกสภาพอากาศ ไม่ว่าจะเป็นกลางคืนหรือในสภาพฝนตกหนัก สรุปแล้ว Honda ADV 160 ปี 2026 คือสกูตเตอร์แอดเวนเจอร์ที่ครบเครื่องที่สุดในยุคนี้ มาพร้อมสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมเทคโนโลยีล้ำสมัยความสบายในการขับขี่และดีไซน์ที่โดดเด่นอย่างมีเอกลักษณ์ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการมอเตอร์ไซค์ที่ตอบโจทย์การใช้งานครบทุกด้าน ทั้งการขับขี่ในเมืองที่คล่องตัวและการเดินทางผจญภัยที่เต็มไปด้วยความสนุก ถ้าคุณชอบการรีวิวรถใหม่ๆ แบบละเอียดและทันสมัยอย่าลืมกดติดตาม Auto Speed Society เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสารและรีวิวล่าสุดเกี่ยวกับรถยนต์และมอเตอร์ไซค์ เรามีทั้งข้อมูลเชิงลึกรีวิวจริง และฟีเจอร์เด็ดๆ ที่คุณห้ามพลาดกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่ออัปเดตคอนเทนต์ใหม่ก่อนใคร